สดีค่ะ วันนี้นุกจะมารีวิวการเข้าใช้บริการที่โรงพยาบาลโซมาอินนะคะ โรงพยาบาลก็หาง่ายมากๆเลยค่ะ แล้วถ้าใครมากับ MONRA Surgery ก็ไม่ต้องห่วงเลยนะคะ เพราะเราพามาถึงที่เลยค่ะ และมีล่ามส่วนตัวให้ด้วยนะคะ นี่ก็เป็นบรรยากาศของโรงพยาบาลนะคะ เจ้าหน้าที่ก็พาเข้ามานั่งรอ แล้วก็รอพบคุณหมอวาดหน้าค่ะ อันนี้ก็คือเปลี่ยนชุดแล้วนะคะ คุณหมอก็เข้ามาดูว่า เอ๊ะ ส่วนไหนที่ควรจะเติมเต็ม ซึ่งในประวัติการศัลยกรรมของนุกเคยฉีดมาแล้ว1ครั้งค่ะ เมื่อ 5 ปีที่แล้วที่ไทย แต่ตอนนี้มันไม่มีแล้ว คุณหมอก็เลยวิเคราะห์ว่า ตรงหน้าผากของหนูก็ควรจะเติมเต็มกว่านี้ แล้วตรงขมับด้วยค่ะ แล้วคุณหมอก็วิเคราะห์เพิ่มเติมนะคะ ว่าควรจะมีส่วนไหนที่ควรจะเติมอีก ซึ่งก็มีตรงร่องแก้มค่ะ รายการศัลยกรรมครั้งนี้ก็มีการร้อยไหมร่วมด้วยนะคะ คุณหมอก็จะมาร์กจุดไว้ว่าตรงไหนเป็นส่วนร้อยไหมนะคะ หลังจากนั้นก็เข้าห้องผ่าตัด แล้วก็ออกมาแล้วค่ะ นี่นุกก็ยังเบลอยาอยู่เลย ก็จะมีความงวงเงียงวงเงียนิดนึง <laughs> แล้วก็ดูว่าเป็นไงบ้าง ตอนนี้ก็ยังไม่ค่อยบวมนะคะ เพราะว่าออกมาสดๆร้อนๆ นั่นก็เป็นส่วนที่ร้อยไหมนะคะ สองข้างเลย แล้วก็ตรงร่องแก้มก็คือเป็นการฉีดไขมันเข้ามานะคะ คือมีความชิลมากเลยค่ะ เพราะว่ายาเบลอแบบไม่ค่อยแบบไม่เหมือนยาสลบนะคะ การใช้ยาสลบหรือว่ายานอนหลับขึ้นอยู่กับว่าการผ่าตัดของเราเป็นรายการเล็กหรือรายการใหญ่นะคะ อันนี้ก็ต้องขึ้นอยู่กับแพทย์วิเคราะห์นะคะ และต้องเป็นแพทย์วิสัญญีเท่านั้นนะคะ ที่จะให้ดมยาสลบได้ อันนี้นอกเรื่องนิดนึง แต่สุดท้ายก็ออกมาสวยปิ้ง วันแรกก็จะดูบวมนิดนึงนะคะ แต่จริงๆแล้วอ่ะเซลล์ไขมันทุกตัวไม่ได้ติดหมดนะคะ เพราะจะมีเซลล์ที่ตายบ้างนะคะ มันก็ขึ้นอยู่กับว่าเราดูแลหลังการผ่าตัดยังไงด้วย เพราะว่าห้ามโดนร้อนเกินไปและเย็นเกินไปด้วยค่ะ เพราะมันเป็นการปลูกถ่ายไขมันนะเนาะ มาดูหน้าหลัง1 เดือนกันว่าเป็นยังไง ชิง สวยหรือยังคะ